โอเคครับ ก็สวัสดีนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมปริญอยู่กับช่อง prinandplai นะ ก็วันนี้ เราจะมาทำ react ของวง Trinity นะ แต่ยังไม่รู้ว่าจะทำเพลงอะไรดี จะทำเพลงอะไรดี เดี๋ยวเรามาดูคอมเมนต์ใน YouTube กันดีกว่า คือมันถึงคิวของวง Trinity แล้วไง ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะ reaction เพลงอะไร เดี๋ยวดูคอมเมนต์กันดีกว่า ดูซิคอมเมนต์ เฮ้ยอันนี้ อยากให้ react Trinity Music On หน่อย เป็นคอนเทนต์ใหม่ของ Trinity ดีมาก ผมสุ่มสักอันหนึ่งแล้วกันนะ คือก็ ไม่ได้เข้าไปดูกลัวแบบเดี๋ยวเป็นการ spoil เอา อันไหนดีอะผมชอบเลข3นะ เอานี้แล้วกัน อันที่3อันนี้เป็นเพลงของ เป็น cover นะ เป็น cover ของวง Lush เพลง 247 cover โดย แจ๊คกี้ Trinity นะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า cover เป็นยังไงป่ะ
แสงไฟบนถนนเรียงรายผู้คนรอบๆตัวมากมายทุกวัน เหมือนเดิม ก็เป็นอย่างนี้และวนไปไม่ว่าจะมองไปทางใดก็ไม่มีหลายคนที่เข้าใจขอเพียง สักคน ที่จะมาเติมความหมายเธอเคยรู้สึกเหงาแบบเดียวกับฉันบ้างไหมเคยรู้สึกไหม
โอ้
If you ever feel that way ไม่ต้องไปมองที่ไหนไกลให้ฉันเป็นที่พักใจอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหน You know what to do ถ้าเธอเหงาเมื่อไรก็แค่แวะ มา 24/7 เปิดทุกวันอากาศไม่ว่าเหงาเท่าไรตื่นตอนเช้าแค่โทรมา ฉันจะรอ ตรงนี้ไม่ว่าจะวันไหน Let me love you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  baby 24/7 yeah. เธออยากทำอะไรให้ฉันทำด้วยไหมเธออยากกินอะไรฉันจะเซิร์ฟเซิร์ฟให้
เขาปรับ range เสียงตัวเองได้แบบ
อยากนอนดู Netflix กินไทโกยากิสั่งเลยซาชิมิกิมจิอีกคือยาทั้ง
ปรับ range ได้เก่งมากเลยอะแบบ
วันทั้งเที่ยงคืนของอีกวันจะมีเธอและมีฉันยังสว่าง
เพลงนี้เสียงสูงมากนะ เอาจริงผมรู้สึกว่าแบบเสียงสูงจริงๆอะ
ไม่ต้องเรียกว่าที่รักแค่อยากให้เธออยู่ใกล้อยู่กับฉันไม่ต้องคิดให้มันมากไม่ได้ใส่ อยากจะมีเวลาให้เธอไม่ได้มี all member แต่อยากกดเบอร์ให้เลยโทรหาฉันได้ทุกวันและเวลา
เฮ้ยแต่งแรปเองปะ ใช่ไหมผมไม่คุ้นรามนี้แหละ
24 hours แค่เธอ ring ring มา yeah เธอเคยรู้สึกเหงาแบบเดียวกับฉันบ้างไหมเคยรู้สึกไหม If you ever feel that way ไม่ต้องไปมองที่ไหนไกลให้ฉันเป็นที่พักใจอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหน You know what to do ถ้าเธอเหงาเมื่อไร
เขาเป็นผู้ชายที่เท่มากเลยนะแจ็คกี้ผมว่า
ก็แค่แวะ มา 24/7 เปิดทุกวันนะคะไม่ว่าเหงาเท่าไรตื่นตอนเช้าแค่โทรมาฉันจะรอตรงนี้ไม่ว่าจะวันไหน Let me love you. Let me love you. Let me love you. Let me love you, baby. 24/7.
อืม
24/7.
อ่าโอเคพี่แจ็คกี้เป็นคนที่แบบเสียงละมุนมากเลยนะผมว่าเออจริงๆ247อ่ะเป็นเพลงที่ผู้หญิงร้องด้วยแล้วแบบมันขึ้นเสียงสูงมากจริงๆนะแบบร้องยากมากเออผมว่าเขาดูมีเสน่ห์นะแบบ TRINITY เวลาแบบร้องเพลงแต่ละคนยิ่งมาทำเป็นแบบใช้คำว่ามินิวิดีโอหรือแบบ อะไรได้ไหมคือก็เหมือนเป็นอีกเพลงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเออทำมาเสิร์ฟแฟนคลับซึ่งแบบเออดีมากๆนะถึงว่าแบบแฟนคลับวง TRINITY แบบเยอะมากไม่ไปไหนเลยก็สำหรับผมก็ ประมาณนี้นะเออจริง คือไม่รู้จะพูดเรื่องอะไรคือมันดีไปหมด smooth แล้วก็แบบตัวแจ็คกี้ก็มีความเท่ของเขาเองเหมาะแล้วครับที่แบบเป็นวง boyband วง idol ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะแล้วก็อยากให้ผมทำเพลงอะไรก็ คอมเมนต์ไว้หน่อยละกันถึงแม้ว่านานๆทีผมจะมีเวลามาทำนานๆทีผมจะมีเวลามาทำ ก็พยายามจะทำให้ได้เยอะที่สุดละกันเพราะว่ามีหลายทั้ง 4EVE ขอมาทั้ง Trinity ขอมาแล้วก็ช่วงนี้ก็มี Red Spin ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันครับไว้สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ละกันไว้เจอกันคลิปหน้า บาย